สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการคุยโลกวันนี้ กับผมโทนี่
และดิฉันมีน่าค่ะ วันนี้เรามีเหตุการณ์ร้อนแรงจากตะวันออกกลางมาฝากกันอีกครั้ง ซึ่งกำลังเป็นประเด็นทั่วโลก ฉนวนกาซากลับมาเดือดอีกครั้งจากการโจมตีของอิสราเอลที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายสัปดาห์ แต่ที่น่าตกใจคือ ในขณะเดียวกันก็มีเสียงเรียกร้องให้หยุดยิงดังขึ้นมาอีกครั้งจากฝั่งสหรัฐ
เริ่มกันที่สถานการณ์ในพื้นที่จริงนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา มีรายงานว่ากองทัพอิสราเอลได้เปิดฉากโจมตีอย่างหนักในหลายพื้นที่ของฉนวนกาซา โดยเฉพาะในเขตสายฟาและราฟา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการรวมตัวของพลเรือนจำนวนมาก
และที่สะเทือนใจที่สุดคือ การโจมตีครั้งนี้ได้พุ่งเป้าไปยังศูนย์แจกจ่ายความช่วยเหลือ ที่มีพลเรือน โดยเฉพาะผู้หญิงและเด็กกำลังรอรับอาหารและเวชภัณฑ์สำคัญทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีมากกว่า 70 คนภายในเวลาไม่ถึง 1 วัน
ใช่ครับ ภาพจากสำนักข่าวท้องถิ่นและ NGO ที่ทำงานในพื้นที่ เผยให้เห็นผู้บาดเจ็บจำนวนมากนอนอยู่บนถนน ผู้หญิงอุ้มเด็กวิ่งหนีเสียงระเบิด ขณะที่อาคารบางหลังถล่มลงต่อหน้าต่อตา
แหล่งข่าวด้านมนุษยธรรมระบุว่า ตอนนี้สถานการณ์ในภายในกาซาเข้าขั้นวิกฤต ระบบน้ำสะอาดล่มเกือบทั้งแถบ ไฟฟ้าถูกตัด และโรงพยาบาลหลายแห่งไม่มีเวชภัณฑ์เพียงพอ
หลายคนบอกว่ากาซาในตอนนี้ไม่ใช่เขตสงคราม แต่คือกับดักมนุษย์ที่ผู้คนไม่สามารถหนีออกไปไหนได้เลย
ท่ามกลางเสียงปืนและกลิ่นควันไฟ มีข่าวหนึ่งที่ถูกพูดถึงอย่างมากในระดับโลก เมื่ออดีตประธานาธิบดีสหรัฐ โดนัลด์ ทรัมป์ได้กล่าวในระหว่างการปราศรัยที่เท็กซัสว่า มีความเป็นไปได้ที่อิสราเอลและฮามาสจะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงภายในสัปดาห์หน้า
เขาอ้างว่ามีแหล่งข่าวจากวงในของกระบวนการเจรจา ที่บอกเขาโดยตรงว่าข้อตกลงบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น แม้เขาจะไม่ได้ระบุชื่อผู้เจรจาหรือกลุ่มใด แต่คำพูดนี้ก็ทำให้เกิดความสนใจไปทั่วโลกทันที
อย่างไรก็ตาม คำถามคือ นี่เป็นแค่คำพูดสร้างภาพ หรือสหรัฐกำลังเตรียมลงมาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยอย่างจริงจัง เพราะจนถึงตอนนี้ ทั้งรัฐบาลอิสราเอลและกลุ่มฮามาสยังไม่มีใครแสดงท่าทีตอบรับหรือปฏิเสธข้อเสนอหยุดยิงนี้อย่างชัดเจน
นานาชาติต่างจับตาความเคลื่อนไหวนี้ โดยเฉพาะประเทศในยุโรปและกลุ่มอาหรับ ฝรั่งเศส ตุรกี และอียิปต์ได้ออกแถลงการร่วมเรียกร้องให้มีการหยุดยิงอย่างถาวร ในขณะที่จีนและรัสเซียออกมาตำหนิสหรัฐว่าชักช้าเกินไปกับการกดดันอิสราเอลให้หยุดการใช้กำลัง
องค์การสหประชาชาติหรือ UN ก็แสดงความกังวลถึงระดับภัยพิบัติทางมนุษยธรรมในกาซา โดยเฉพาะเรื่องเด็กที่ขาดสารอาหาร ข้อมูลจากยูนิเซฟระบุว่าเด็กกว่าครึ่งในฉนวนกาซาเสี่ยงตายจากภาวะขาดน้ำและอาหารในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าแม้จะมีความพยายามทางการทูต แต่ในพื้นที่จริง ความเดือดร้อนยังเป็นเรื่องของนาทีต่อนาที
เรื่องนี้สะท้อนภาพโลกในยุคปัจจุบันได้ชัดเจนค่ะ ว่าความหวังกับความจริงมักอยู่คนละด้านของกำแพง ในขณะที่บางคนพูดถึงสันติภาพ อีกคนอาจกำลังเก็บศพจากซากตึกถล่ม
สิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้คือจับตาและอย่าละสายตา เพราะทุกครั้งที่สื่อมวลชนและประชาชนยังพูดถึงเรื่องนี้ ก็เท่ากับว่าเรายังไม่ยอมรับให้ความรุนแรงกลายเป็นเรื่องปกติ
ขอบคุณที่อยู่กับเราวันนี้ค่ะ และพบกันใหม่ในคุยโลกวันนี้ตอนหน้า
สวัสดีครับ